ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาขายชิปให้เพื่อนดูแล้วกันว่าจะขายได้หรือเปล่าในเกมเซียนไทยเวิลด์นะถ้าใครอยากเล่นลองดูก็ลองเล่นได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้แล้วกันนะตัวนี้นะครับขายชิปนะ 1M จะเท่ากับ32 บาท นะตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นลองดูเล่นฟรีนะทุกคนเล่นฟรีมี ตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนะนี่ เดี๋ยวมันมีที่ล็อกอินด้วยอ่ะทุกคนเนี่ยตัวนี้มันมีที่ล็อกอินด้วยนะเราไม่จำเป็นต้องเติมชิปเติมอะไรนะครับแต่เสียตรงนี้นะทุกคนคือ เราต้องทำการเติม VIP นะเพื่อใช้ในการขายชิปนะครับนี่ถ้าใครไม่ขายก็ได้แหละทุกคนตัวนี้นะครับถ้าใครไม่ขายก็ได้แหละ ตัวนี้นะครับถ้าใครจะเติม VIP ก็คือเติม VIP 3 นะทุกคนตัวนี้นะครับถึงจะสามารถขายขั้นต่ำอยู่ที่ 5M ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากเติมก็ไม่เป็นไรนะครับคูปองตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับเราสามารถเอาไปแลกเป็น True Money Wallet ได้นะครับก็เล่นสะสมไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้จะมาลองดูนะถ้าไม่สามารถ ขายได้ผมจะไม่ลงคลิปนี้นะแต่ถ้าขายได้เดี๋ยวจะลงคลิปนี้นะทุกคนโอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูตรงที่ส่งชิปนะครับร้านค้าที่ผมจะทำการทักไปสอบถามก็จะเป็นเซียนไทย168ละกันนะทุกคนตัวนี้เซียนไทย168นะครับก็จะเป็นลายนะตัวนี้ผมมีอยู่ 13.73M นะครับประมาณ 13,730,000 เหรียญนะทุกคนตัวนี้นะครับก็เราจะขายลองดูแล้วกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ VIP 4นะครับ VIP 4 จะขึ้น VIP 5 แล้วแหละทุกคนตัวนี้นะครับแต่ผมไม่เติมนะหยุดแค่นี้แล้วแหละตรงนี้นะครับหยุดแค่นี้นะถ้าใครจะเล่นจริงๆอ่ะทุกคนตัวนี้นะผมแนะนำนะสะสมให้ได้ชิปเยอะๆก่อนนะทุกคนตัวนี้นะ เพราะนะทุกคนตัวนี้มีเหตุผลนะครับทำไมต้องเป็นแบบนี้นะ เพราะผมกลัวนะทุกคนเพื่อนๆทำการเติม VIP ไปแล้วนะเพื่อนๆเล่นจนเหรียญหมดแล้วแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะไม่สามารถขายเหรียญได้ก็มันไม่คุ้มอ่ะทุกคนมันไม่คุ้มนะตัวนี้นะครับดีหน่อยที่เป็นเหรียญฟรีอ่ะเราสามารถเอาไปขายได้นะมาดูนะทุกคนว่าเราจะสามารถขายได้หรือเปล่านะทุกคนตัวนี้นะโอเคกดที่ส่งชิปทำการกดที่ไลน์นะตัวนี้นะครับทำการกดที่ไลน์เลยนะ โอเคนะทุกคนหลังจากที่เราทำการกดเข้าไลน์นะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับคนที่งงนะทุกคนเฮ้ย ทำไมเราไม่สามารถทำการขายชิปได้เดี๋ยวผมเปิดให้บนนี่ตัวนี้นะครับเขาเขียนบอกว่าขณะนี้ระบบขัดข้องนะทุกคนทางร้านปิดรับชิปชั่วคราวนะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ เล่นเกมเซียนไทเวิลด์อยู่นะครับตรงนี้นะผมก็ ว่าจะขายชิป 10M นี่แหละตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะทุกคนผมทำคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละวันนี้เป็นวันที่2นะทุกคนวันที่2ผมทักไปหาร้านเขานะตัวนี้นะครับเป็นวันที่2นะตัวนี้ก็เพิ่งทักไปช่วงประมาณ9โมงนะทุกคน9โมงนะเดี๋ยวผมเลื่อนให้เพื่อนดูตั้งแต่เมื่อวานแหละทุกคนนี่ช่วงเวลา 11โมง9นาทีนะครับผมทำการทักไปนะทุกคนช่วงเวลา 16:07 นาทีเขาก็ทักหาผมนะทุกคนนี่เห็นไหมก็ตามนี้เลยแหละทุกคนก็วันต่อมาเป็นวันนี้นะทุกคนวันนี้ ก็ลองทักไปอีกประมาณ9โมง10นาทีแหละทุกคนนี่9โมง10นาทีนะครับก็ตอบผม 13:09 นาทีนะทุกคนอ่ะก็ถือว่า ร้านเขารับอยู่นะทุกคนร้านเขารับอยู่นะ แต่ค่อนข้างที่จะตอบช้านะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาขายกันเลยนะทุกคนว่าเราจะได้จริงหรือเปล่านะทุกคนตัวนี้นะ โอเคนะทุกคนหลังจากที่เรากดเข้ามาตรงนี้นะครับสังเกตชิปของผมนะทุกคน สังเกตชิปของผมเพิ่มขึ้นนะทุกคนตัวนี้นะ หลังจากที่ประมาณ2นาทีที่แล้วที่ผมทำคลิปไปวันแรกอะทุกคนผมก็เลยตัดรวมกันเป็นวันเดียวเลยแหละทุกคนตัวนี้นะก็ 26.24M นะทุกคนตัวนี้นะครับ ก็เล่นเพิ่มมาเป็นวันที่2นะทุกคนตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะไม่ได้วันเดียวกันไม่ได้ ตัดอะไรทั้งสิ้นนะทุกคนเพิ่มเป็นวันที่2นะหลังจากที่ร้านเขาไม่ตอบผมนะตัวนี้นะครับเราก็จะทำการโอนชิปไปแล้วกันนะทุกคนนี่ก็จะเป็นร้านเซียนไทย168นะครับที่ผมใช้บริการอยู่นะตัวนี้นะครับอ่ะเราก็ทำการเพิ่มจำนวนชิปไปได้เลยนะทุกคนไม่รู้ว่าผ่านหรือเปล่าโอเคนะครับ10ล้าน ชิปนะทุกคนนี่ทำการกดส่งชิปกดยืนยันนะทุกคนหลังจากนั้นเราก็ทำการแคปหน้าจอส่งไปให้ทางร้านของเขานะทุกคนตัวนี้นะ โอเคนะทุกคนหลังจากที่เราทำการกดส่งไปนะทุกคนตอนนี้ตัวที่ผมเบลอไว้ก็คือ พวกบัญชีต่างๆนะทุกคนที่เขาทำการโอนเข้าให้นะทุกคนเดี๋ยวผมเลื่อนด้านบนให้เพื่อนดูแล้วกันนะตอนนี้เงินก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้320 บาทนะทุกคนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะตอบ ช้านิดนึงนะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับร้านค้านะตัวนี้นะครับผมส่งไป ช่วง11ไม่ใช่11ดิ บ่ายโมง 15นะทุกคนตอบผมช่วงเวลา บ่ายโมงครึ่งนะทุกคนตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้ถือว่าขายได้นะก็ขึ้นอยู่กับช่วงเพื่อนๆด้วยละกันนะทุกคนจะประมาณนี้ละกัน สำหรับใครนะที่ทักหาผมนะทุกคนตัวนี้นะก็มีข้อความเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ตอบแหละทุกคนต้องขอโทษด้วยจริงๆนะทุกคนตัวนี้นะครับก็มีคนทักหานะทุกคนตัวนี้นะขอชิปหน่อยตัวนี้ขายชิปตัวนี้ เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะทุกคนตัวนี้นะครับผมไม่สามารถรับชิปได้นะทุกคนตัวนี้ผมเป็นเพียงแค่ผู้เล่นนะทุกคนตัวนี้ถ้าผมจะรับชิปจริงๆอ่ะทุกคนผมเห็นในคลิปใน YouTube นะตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะผมต้อง VIP 10อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมเปิด VIP 10 ให้เพื่อนดูนะนี่ ผมต้องเติมตั้งโอ้โหเกือบตั้ง 5,000 เลยทุกคน 5,300 กว่าบาทนะผมไม่มั่นใจนะเดี๋ยวเราเปิดตรงส่งชิปดีกว่านะทุกคนเขาเป็น VIP อะไรเนี่ยนี่เห็นไหม VIP 10 นะทุกคน VIP 10 หมดเลยนะทุกคนตัวนี้นะครับนี่ผมจึงจะไม่สามารถรับชิปจากเพื่อนๆได้นะต้องขอบอกไว้ก่อนผมอยากรับอยู่นะตัวนี้นะครับ คือน้องผมเลยทุกคนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะทุกคนน้องผมเลยทุกคนเล่นเหมือนกันแหละทุกคนตัวนี้นะครับมันไม่มีบัญชีธนาคารนะว่าจะโอนให้ผมตัวนี้ไม่สามารถโอนได้นะทุกคนไม่สามารถโอนเข้า ID ของผมได้นะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากปั๊มแบบนี้ก็เสียใจด้วยละกันนะทุกคนจะประมาณนี้ถ้าใครมีอะไรสอบถามนะผมก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งถ้าผมรู้นะทุกคนผมจะพยายามตอบแล้วกันนะทุกคนผมจะพยายามตอบแล้วกันสำหรับคนที่ เติม VIP ไปแล้วนะทุกคนตัวนี้นะเติม VIP ไปแล้วจนถึง VIP 4 แบบนี้ยังไม่มีเหรียญจะขายแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่คุ้มอ่ะทุกคนตัวนี้นะเพื่อนๆต้องมีเหรียญอย่างน้อย10ล้าน M ก่อนนะทุกคน10ล้านเหรียญนะทุกคนตัวนี้นะครับ10ล้านเหรียญประมาณ320 บาทเหมือนที่ผมขายไปนี่แหละทุกคนตัวนี้นะ เราก็ทำการเติมเป็น VIP 3 VIP 4 แบบนี้นะทุกคนเพราะน่าจะเติมประมาณ150กว่าบาทนี้ตรงนี้นะครับเราก็ยังได้กำไรอยู่นะครับตัวนี้สะสมไปเรื่อยๆนะทุกคนสะสมไปเรื่อยๆนะตรงนี้ก็ไม่ใช่เกมลงทุนอะไรนะครับไม่ใช่เกมลงทุนแต่เสียอย่างเดียวก็คือ เสียตอนเราเติม VIP นี่แหละทุกคนตอนขายนะตัวนี้นะครับจะประมาณนี้ละกันโอเคนะทุกคนถ้าใครอยากลองเล่นลองดูนะทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะถ้าใครมีอะไรสอบถามเม้นต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพยายามตอบแล้วกันโอเคนะทุกคนถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ